สวัสดีครับ วันนี้ผ่านไปผ่านมาครับ ก็จะมารีวิวบ้านให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางที่ใครคิดอยากจะสร้างบ้านนะครับ เป็นแนวทางให้ครับ ด้านหน้าก็7นะครับ ด้านหน้า7 เมตรนะครับ บ้านสวยครับ ก็ใช้ได้ครับ ดูด้านข้างครับ ด้านข้างก็ ประมาณ9 เมตรนะครับ9 เมตรนะครับท่านผู้ชม สวยครับ สวยงามดีครับ ดูอีกด้านหนึ่งครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ สวยครับ ยื่นออกมาก็3 เมตรนะครับ ยื่นออกมาหน้าบ้าน3 เมตรนะครับ ยกพื้นนิดหน่อย เหล็กหลังคาทำด้วยเหล็กนะครับ หลังคา ใช้เหล็กนะครับ ด้านข้างสวยครับ ติดมุกสวยงามเลยครับ มาชมข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็สวยงามนะครับ ข้างหลังหน้าต่าง2นะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ สวยนะครับ ดูอีกด้านข้าง ตัว หนึ่งบานครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ 1 ห้องโถง 1 ห้องนอนนะครับ ห้องน้ำยังไม่ได้สร้างนะครับข้างใน ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นกระจกนะครับ สวยครับ ส่วนคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ